ครับ นี่เป็นงู กระสาบ คอแดงนะครับ เป็นงูกระสาบคอแดงนะครับ เป็นงูที่มีพิษ รุนแรงนะครับ งูตัวนี้นะครับ เป็นงูที่มีพิษรุนแรงนะครับ จะพบเจอได้ใน สวนยางนะครับ แต่ งูชนิดนี้เป็นงูที่มีเขี้ยวพิษอยู่ด้านหลังนะครับ เขี้ยวพิษอยู่ด้านหลังนะครับ คือถ้าโดนกัดแล้ว โดนกัดแค่แป๊บเดียวนะครับ ไม่ถึงสิบวิหรือยี่สิบวินะครับ ส่วนมากเขาจะไม่ปล่อยพิษนะครับ เพราะพิษอยู่เขี้ยวพิษอยู่ข้างหลังนะครับ คือคือเขาจะกัดแล้วก็ กัด กัดค้างไว้นะครับ กัดแล้วก็คาไว้ ประมาณสัก หนึ่งนาทีถึง ประมาณสักหนึ่งนาทีนะครับ เขาจึงจะเอาเขี้ยวพิษออกมานะครับ แต่ถ้ากัดส่วนมากนะครับ กัดส่วนมาก กัดแค่แป๊บเดียว สิบถึงยี่สิบวินี่ เขายัง ไม่ปล่อยพิษนะครับ คือเขี้ยวพิษเขาอยู่ อยู่ด้านหลังนะครับ เป็นงูกระสาบคอแดงนะครับ พบเจอในสวนยางนะครับ บ่อยๆนะครับ เป็นงูที่มีพิษรุนแรงนะครับ พิษร้ายแรงนะครับ แต่ส่วนมากจะไม่ปล่อยพิษนะครับ เพราะพิษ เขี้ยวพิษเขาอยู่ด้านหลังนะครับ ถ้ากัดแค่แป๊บเดียวหรือกัดแค่ แป๊บๆนะครับ ส่วนมากจะไม่เป็นอันตรายนะครับ งูประเภทนี้นะครับ แต่เป็นงูที่มีพิษรุนแรงนะครับ ครับ โอเคครับ เขาตื่นแล้วครับ มากวนเขาครับ โอเคครับ